มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพลง ชนม์ทิดาเผยโมเมนต์ครอบครัวพ่อเอ๋แม่ตู่ เดินจับมืออบอุ่น โมเมนต์ครอบครัวสุดอบอุ่นค่ะ แม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้วแต่ว่ารุ่นใหญ่ตู่นันธิดาแล้วก็อดีตสามีเอ๋ชนม์สวัสดิ์ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับลูกสาว น้องเพลง ชนม์ทิดาได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง แถมยังมีโมเมนต์อบอุ่นด้วยกันเสมอๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ